เขาไปหารูปขุดมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> มาคุยกันต่อ 4689899 ตอนนี้เมื่อกี้คุณผู้ฟังโดนพี่เสริมแซวบอกว่าไปไหนไม่ได้เนี่ย เที่ยวทิป
อืม
อ่ะก็ใช้ดูใช้ส่องเอาทาง Facebook บ้างทางนู่นนั่นนี่อะไรนะตาขาใช่ไหม
อ๋อตาขา
ตาขา
ตาขาไชน่า
ตาขา นอกจากตาขาแล้วคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์นะ อยากจะเกิดไอเดียบรรเจิดกับการเที่ยวไม่ต้องต่างประเทศนะ เอาแค่ในประเทศไทยนี่แหละ
เมืองไทย ค่ะ
อสท on TV
โอ้ใช่ใช่กำลังจะบอกเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ดิฉันก็ติดตามเหมือนกัน
โอ้ยบอกสุดยอดแล้วอะ ภาพสวยมาก
ใช่ค่ะ
10 โมงถึง 10 โมงครึ่งพรุ่งนี้เปิดดูเลยสัปดาห์นี้เขาบอกว่าเรื่องราวของบรรณาธิการนิตยสารอสท
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะที่คุณเขาบอกว่าเป็นช่างภาพ แล้วก็เขาบอกคนสุดท้ายก็คือของสัปดาห์นี้คุณถากูลโกมลกุลณนคร
อืม
น่ะจะเป็นช่างภาพของนิตยสารอสท
ค่ะ
จะมาบรรยายแล้วก็เอาภาพมาให้เราดูกัน
อืมอืม
ผ่านเลนส์ของเขาเนี่ยว่าเป็นยังไงนะคะจะมีอะไรมาเล่ากันบ้างต้องติดตามกันในวันพรุ่งนี้
ค่ะ เที่ยวทิพย์ไปก่อนเที่ยวที่ไปก่อน
เที่ยวที่ไปก่อน นะเพราะว่าตอนนี้ไปไหนบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
ไปไม่ได้จริงๆ
ส่วนดิฉันก็ฝันว่าผอมทิพย์
อ๋อผอมจริงคุณฐิตภาน้ำหนักลดแล้วคุณผู้ฟัง
ไม่ทานข้าวเย็น
ปรบมือให้เก่งจังเลย
ไม่ทานข้าวเย็นเพราะว่าคือจริงๆก็ต้องขอบคุณโควิดเนาะทำให้แบบคือตอนเย็นนี่เขียนข่าวจนไม่ได้ลุกไปทานข้าวเลยแล้วพอมันผอมลงมันก็มีแรงใจนะพอมีคนหนุ่มๆมาชมว่าโอ้โหป้าหุ่นดีจังเลย
เจ๊หุ่นดีนะเจ๊เดี๋ยวนี้
หุ่นดีสีไม่ตก เดี๋ยวขออ่านข้อความจากแฟนๆรายการที่คอมเมนต์คุยกับเราเข้ามาในเพจ FM99 Active Radio นะคะ
อือฮึ
คุณวริศบอกว่าร้านเดอะช็อคของพี่ป๋องจะปิดตัวสิ้นเดือนนี้ท่านใดยังไม่เคยไปลองต้องรีบไปนะครับ
ไปกินผีหัวขาดกันนะ
คุณทองรินก็เลยถามบอกว่าปิดแบบชั่วคราวหรือว่าต้องใส่เครื่องหมายคำถามตอนนี้น้ำแข็งถังละเท่าไหร่คะเน่แฟนพันธุ์แท้
คือ น้ำแข็งดีที่สุด นะคะ
คุณวริศก็มาตอบว่าปิดยาวเลยจ้ะแล้วก็คุณทองรินยังทักเรามานะพี่แก้ว
จ้า
สวัสดีค่ะขอบคุณพี่แก้วพี่แปมเข้าสถานีมาเสิร์ฟความสุข
อือ ฮึ
I am blue day นะขอฟัง
นะ
Knock on Heaven's Door
น็อกโอ้โหจริงๆเมื่อเช้าว่าจะหยิบมาแล้วอ่ะนะว่าจะเปิดเพลงนี้
จ้ะ
Guns N' Roses เนี่ย
คุณทอง อ่ะฮะ
โอ้ว่าจะเปิดอยู่ได้เดี๋ยว
คุณทองรินบอกว่าไงรู้ไหม
ค่ะ
จองแอสตราเซเนกามา2วันก่อนวัคซีนยังไม่มารอไปค่ะเนาะ
เอาเขาเริ่มวันที่7จ้า
ค่ะ
เริ่มวันแรก 7 มิถุนายน
แล้วก็ ใช่ 7มิถุนา แล้วก็คุณไก่ชนคนรักไก่บอกขอชื่อเพลงด้วยครับเพลงไหน
เพลงเมื่อกี้เหรอ
เพลงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
Ready for Love ของ <laughs> นี่มีคุณผู้ฟังแซวอ๋อคุณมาเตอร์อารมณ์แซวบอกว่า Ready for Love จากบริษัทไม่ดี Bad Company ตอนวัยรุ่นเนี่ยผมกดตู้เพลงประจำเพราะเพลงมันยาวดี ฟังเพลินนะ
คุ้ม คือ5 บาทนี่ฟังได้ประมาณ3-5
เออ
ประมาณ 5 นาที
ใช่ป่ะ นะคะ
แล้วก็คุณคูณซิสเตอร์คูลสวัสดีค่ะคุณป้าทั้งสองรบกวนฝ่ายเทคนิคดูไลฟ์ในเว็บ FM99 ให้ด้วยกระตุกตลอดเวลาเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
น้องมิกดูหน่อยน้องมิกดูด้วย
คือถ้าทางไลฟ์คงจะมันตามเราอะกระตุก
<laughs> อ่ะคุณพ่อน้องน้ำผึ้งคุณโน้ตถามเจ๊มา
ค่ะ
บอกพี่แปม
ครับผม
ไม่ทานข้าวเย็นแต่ทานข้าวอุ่นร้อนๆใช่ไหม <laughs> เอ๊ะไม่รู้อ่ะ
รู้จริงๆจริงเพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะลุกไปแล้วก็ในช่วงเช้าเราทานแค่ไข่ดาว2 ใบแล้วก็บางทีมีถั่วแขกต้มอ่ะ
อืม
ซื้อถั่วแขกมา20 บาทกินได้2 วันไข่ดาวก็มันใช้ไข่ไก่บ้างแต่ว่าถ้าทานแบบนี้นะใช้ไข่ไก่ทอด
อืม ค่ะ
แล้วก็ถั่วแขกนี่ก็ลวกแล้วพอไข่เราทอดไข่ดาวใช่ไหมก็โรยพริกไทยเยอะๆๆแล้วก็โรยเกลือนิดนึงแล้วก็กาแฟดำใส่น้ำผึ้งอ้าว
อืม อ่าฮะ เดี๋ยวยังไม่จบ เข้าไปดูในไปส่องในเฟซเจ๊มา
อืม
ทำต้มข่าไก่เหรอ เจ๊ทำต้มข่าไก่เมื่อเสาร์ที่แล้วดิฉันหอบหิ้วมาจากบ้านให้กินไง
อืม
แต่ของดิฉันเนี่ยมีตีนด้วยไง <laughs> ต้มซุป
เป็นนี่คุณผู้ฟังอาถามหน่อยนะเดี๋ยวคุณช่วยตอบถ้ามีเพื่อนคนหนึ่งเอาทรีนมาให้คุณกินเนี่ยคุณจะรู้สึกไงคือ
ต้มข่าใส่ตีนไก่ คุณเอาจบสิตีนไก่คุณอย่าไปบอกตีนอย่างเดียว
นั่นแหละ นั่นแหละมันก็สื่อความหมายนะอ่ะ
<laughs>
ถ้าคนที่ไม่รักกันเฮ้ยหมาย
หมายไฟว่ายังไง
ไฟว่าไง เออแต่จริงๆของเขาอร่อยจริง
โอ้โห
ถึงจะเป็นทรีนนะพี่ก็ยอมกิน
หมดน่ะ
อร่อยมากหมดเกลี้ยงไม่เหลือ
หมดเกลี้ยงเลย
อร่อยมากอร่อยมากจริงค่ะคุณผู้ฟังถ้าอยู่ที่บ้านนะ
โอ้โห
ไม่รู้จะไปไหนเนี่ยก็สั่ง
ฮะ
เท้าไก่มาเนี่ยแหละ
มาต้มก่อนคุณผู้ฟังมันมีทริคอย่างนี้พี่สาวดิฉันก่อนที่เขาจะต้มข่าใส่กะทิเนี่ย
เออมาต้มก่อน อืม อืม
แล้วเขาจะใส่เลือดไก่เขาก็ต้องไปค้นหาเลือดไก่ที่มันนิ่มๆหน่อยไม่แข็งกระด้างเกิน
ค่ะ เลือดไก่สาว
และไม่มีกลิ่น
อ่ะ
บางทีเก็บไว้นานๆมันมีกลิ่น เขาต้องหาของดี
เอาแบบนี้เลยไหมพอเชือดแล้วไปรองรับมาเลยไหม
เอ้ยไม่ <laughs> คือ เคี่ยวตีนไก่ก่อนคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ส่วนของตีนไก่เนี่ยซึ่งมันจะมีความเหนียวไงเขาจะเคี่ยวเป็นชั่วโมงเลยนะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ให้มันเปื่อยก่อนแล้วถึงจะมาต้มในกะทิแล้วก็ใส่ฟักลงไปหน่อยนะคะแล้วก็บีบมะนาวคุณชอบแบบไหนอ่ะใส่พริกป่นคั่วหรือคุณชอบแบบใส่พริกขี้หนูสวนบุก
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
ใส่ไปเลยคุณเอ้ยมะนาวใส่ลงไปแล้วแบบ คือระยะนี้เนี่ย อาการจิตจกเนี่ยทำให้ไม่สั่งอะไรมากินสักเท่าไหร่นานๆจะสั่งมากินที
เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางฝากวางไว้ก่อนเดี๋ยวจะขออ่านนิดหน่อยนะแหม
ส่วนใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวดิยังเล่าไม่จบ
อ่ะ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 
ก็เลยทำอาหารกินกันเองซะส่วนใหญ่
อืม อ่ะ
แล้วดิฉันเชื่อว่าหลายๆบ้าน
หลายๆอืม
ก็ทำอาหารกินเหมือนบ้านคุณฐิตาภาบ้านดิฉันก็ทำอาหารกินเพราะว่า หลานก็ไปไหนไม่ได้
ค่ะ
เขาไม่เปิดเทอมให้ก็ต้องนั่งเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นข้าวก็ต้องทำกินกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
3 มื้อก็ต้องจัดหามา
แต่มันก็กลายเป็นความสุขนะ
ใช่ใช่
จากที่เราไม่ได้จับตะหลิวจับกระทะมานานเนี่ยแล้วพอหันกลับมาทำได้อุปกรณ์ดีคือกระทะดีเตาแก๊สดีตะหลิวดีโอ้โหมันรู้สึกอยากทำทั้งวันเลย
อืม เออ ไม่แต่คนทำอ่ะเขาจะเบื่อไงพี่สาวเนี่ย
อืม ค่ะ
เธอต้องนึกกันมาเลยนะ วันนี้เธออยากกินอะไรเธอต้องบอกฉันเพราะว่าฉันคิด365วัน
อืม
วันละ3เมนูเนี่ย
อืม
เธอลองคิดดู
โอ้ฉันก็บ้าเนาะทำไมมานั่งคิดอยู่ได้เนี่ยพี่รัฐบอก
เออ บาง วันทำที่บ้านนะเดี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมีหมูเด้งหมูสับเดี๋ยวเป็นหมูตุ๋น
อืม อ้าว อ้าว
แล้วก็มีเนื้อสดก็คือมีคนกินหมูบ้าง
จ้ะ
คนกินเนื้อก็เป็นเนื้อสดออกมา
ค่ะค่ะ
ก็จะหมกไม่หมกก็แล้วแต่
อืม
อ่ะ เดี๋ยวบางวันทำราดหน้าเมื่อวานผัดซีอิ๊ว
อืม โอ้โห
วันก่อนก็ทำเขียวหวานไก่
อ้าว
วันนี้ไม่ไหวแล้ว
วันนี้กินข้าวเปล่า
วันนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้วเขาบอกว่าจะกินอะไร
อืม
เผอิญคุณสามีเขาก็สั่งซื้อเนื้อที่นครพนมมา
อืม จ้ะ
เพิ่งได้เนื้อมา
อืม
วันนี้ก็จะทำสเต็กเนื้อกินกันใครกินเนื้อก็กินไป
โอ้ โอ้โหฮิโซนะ สเต็กเนื้อฮิโซมากเลย
แล้วยังมีโรสแมรี่มีน้ำมันมะกอกโอ้โหไฮโซมากเลยแต่เราไม่ได้กินเราก็กินแซลมอนไปแล้วกัน
อ้าว อ่ะ
<laughs> มันต้องคิดไง คนอยู่บ้านก็ต้องคิดว่าเอ้ย
มันเรื่องสำคัญมากนะมันเรื่องหนักนะเนี่ย
มากเลยเรื่องกินเนี่ย
โอ้โห
ต้องวางแผนเลยนะจะไปตลาดไปได้รอบเดียวไง
อืม
แล้วก็รีบกลับ
จ้ะ
ไปอยู่ในตลาดนานก็ไม่ได้มันก็เสี่ยงอีกเหมือนกันถูกป่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้
อือฮึ ยิ่งเป็นนายกสมาคมตาหูแหก
<laughs> เตาแหวกแห่งประเทศไทย <laughs> นะคุณผู้ฟังมีเมนูอะไรที่ทำกินกันจนแบบนั่นนะมาแชร์กัน
อือฮึ
นะคะนี่ดิฉันได้มากล่องนึง นี่เขาเพิ่งส่งมาหมาดๆเลยเนี่ยกลัวลืมดิฉันล็อกไว้เลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนขออ่านนี่ก่อนนะเดี๋ยวมันมีแค่สี่ข้อความจะได้เขาจะได้ชื่นใจว่าเราได้พูดถึงแล้วคุณบุญหลายกมลรัตน์สวัสดีครับพี่ๆทั้งสองฟังอยู่ครับขอบพระคุณมากค่ะฟังให้นานๆจนจบรายการนะคะแล้วก็คุณวีรวัฒน์โอปนายิกุลอันนี้เป็นน่ารักที่สุดเลย
สวัสดีค่ะ แหมขาประจำขาประจำ
ค่ะประจำสวัสดีคุณจุ๋มคุณแก้วและคุณแปมคนนี้คุณจุ๋มไม่อยู่แล้วค่ะเหลือแต่คุณแก้วแล้วก็คุณแปม
เมื่อเช้าเพิ่งคุยกับจุ๋มทั้งไลน์
เออ
เมื่อเช้าถามเขาบอกว่าเนื้อวัวเนื้อส่วนที่เรียกว่าเนื้อหนอกเนี่ย
อ่ะ
จะทำเมนูอะไรดีน้องก็ตอบมาเลยนะจ๊ะน้องจุ๋มตอบมาพี่เอาไปทำเป็นเนื้อย่าง
อืม จ้า อืม
นะคะเขาส่งมาให้เขาบอกเลยว่าต้อง
โอ้เขาตอบคุณเร็วมากเลยเนาะ
ฮะทำไมอ่ะ
เขาตอบคุณเร็วมากเลยเมื่อเสาร์ที่แล้วดิฉันไปทานข้าวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังขนมจีนน้ำเงี้ยวกับข้าวซอยที่ร้าน
เอ๊ะ อ่า
อะไรนะตุ๊ก
ปะขาเอ้ย ขันโตกออนไลน์บายป้าโต๊กเดี๋ยวไปบอกตุ๊กกี้
เออ <laughs> ไปทานโทรศัพท์ไปจะชวนเขาไงเพราะเขาอยู่ย่านพระราม5คุณผู้ฟัง
เออ อ่า อ่า
ถ้าทานดิฉันคงจะต้องซื้อให้เขาซื้อโทรศัพท์อันใหญ่ๆอ่ะ
จะได้เห็นนะ
อัน โอ้เดี๋ยวต้องบอก Apple
อยู่นอกสายตานี่ไงพอดิฉันถามไปบอกโจม พี่มีเนื้อวัวส่วนเนื้อหนอกมาทำเมนูอะไรได้บ้างคะน้องตอบมาบอกว่าชาบู
อืม อืม
ปิ้งย่างทอดน้ำปลาไงก็พี่เอ
ค่ะ
อนะ
นั่นแหละดิฉันโทรไปนั่นแหละประมาณบ่าย 4เพราะออกจากที่นี่ไปก็ไป รับคนที่บ้าน
อืม
รับคนที่บ้านไปด้วยกันนะครับ ที่ตลาดพระราม5 โทรไปคือไปถึงตลาด4
อืม
โมงก็โทรไปเห็นเขาอยู่ใกล้ๆเอ้ยมากินข้าวซอยน้ำเงี้ยวด้วยกัน ตอบมาอีกวันหนึ่งค่ะโอ้พี่โทรหาหนูเหรอโอ้
ค่ะ
ถ้าเป็นลมที่ตลาดก็ตายอยู่แล้วน่ะ
<laughs>
เอาค่ะอุ้ยลืมเราก็บอกอุ้ยพี่ลืมไปเลยค่ะพี่โทรหาน้องเหรอคะ
เออ นึกจำไม่ได้แล้วลืมไปแล้วว่าโทรหาเขาเออนะคะตอนนี้น้องคุณผู้ฟังที่ยังตาม Facebook อยู่ก็จะเห็น
คือความจำฉันสั้นแต่ว่ารักฉันนะยาว
เออ รักยาวน้องจุ๋มเขาก็เตรียมเปิดร้านเนี้ยก็เลยถามต่อเขาก็เลยไม่อ่านแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ ทีคุณรีบเลยทีคุณรีบตอบเลยนะ
อ่ะจบยัง เออ
ขอต่อว่าผ่านนี่หน่อยทีคุณรีบตอบเลย
เอาดิฉันเป็นแฟนคลับเขานั้นตามเขาอยู่ตลอด
อ่ะ
อืม
จัดไป
นะมา
พูดถึงหอยหน่อยค่ะ
อ่ะดิฉันเขย่าแล้วอ่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะวันนี้ป้ามีหอยมาฝาก
เนี่ย เออคือเคยซื้อกินไงหรือว่าเวลาใครที่เดินทางเมื่อก่อนที่ออกมาใหม่ๆมีแบรนด์นะเป็นหอยลายอบแห้งใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรุงรสอ่ะหอยลายปรุงรสเนี่ยมีเป็นกระป๋องเนี่ย
อืม
เปิดมาจะขาดใจกระป๋อง
นับได้เท่าไหร่
คือถ้าไปต่างประเทศจำได้เลยพกไปกับน้องตอนนั้นไปแบบทัวร์สเหมากันกับน้องที่ทำงานนี่แหละไปกันสามพออ้อยด้วย
ค่ะ เออ ค่ะ อ่า
แล้วก็ซื้อหอยลายกระป๋องนี้ไปคือระหว่างเดินทางหิวๆขึ้นมาหยิบใส่กับขนมปังก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเอาไปกินกับข้าวต้มก็ได้ไปต้มที่บ้านเพื่อนน้องเขาที่นู่น
เออ ใช่ใช่ ค่ะ
โอ้โหเปิดมา <laughs> นับตัวกัน
คือมีความหวังไงกระป๋องใหญ่นะแต่พอเปิดมาแบบต้อง
เออ เออ ส่องหา
ส่องหาเอาไป <laughs> เอาไปส่องหาใช้เรดาร์จับนะยิง GPS เนี่ยหอยอยู่ตรงไหน
เออ <laughs> หอยลายจ้ะ
เอาจากหอยลาย
หอยลายอบแห้ง
หอย
วันนี้เลยนี่คุณถีตาพามาให้ดิฉันกล่องหนึ่งเต็มเต็ม
ค่ะ
อบแห้งมาคุณได้ยินเสียงไหมอ่ะ
อ่า
เออเนี่ยกล่องนี้เท่าไหร่อ่ะ
200 บาทค่ะตัว
อ่ะไม่ใช่250โอ้โห200 บาทนี่ถือว่าถูกมากเลยนะ
อันนี้คือแบบว่าราคามาตรฐาน
เนี่ยยังไม่มีแบรนด์ด้วย
ยัง
นี่ซื้อดิวตรงเลยนะคุณธีตาปาไปซื้อมาให้ดิฉันเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหน่ารักมาก
อือฮึแต่ว่าตามท้องตลาดเนี่ยจะขาย250
เย็นนี้เสร็จ
บาทแล้วก็ที่ตลาดสะพานใหม่เนี่ยจะขายหอยลายอบแห้งอันเนี้ยนะคะ290 บาท
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยเราไปได้มาจากผู้ผลิตโดยตรงโดยกง
เออคือ นึกว่าไปตลาดตอนนี้เขาปิดตลาดอยู่
อุ้ยเขาใช้วิธีขนส่งทางอากาศ
ฮะ
เขาเหวี่ยงมา ขนส่งทางอากาศ
ทางอากาศเลยค่ะ
เราก็บอกโอ้โหนี่สั่งหอยลายประมาณลังนึงเนี่ยนะ50กล่องเนี่ยคุณส่งขนส่งทางอากาศอ๋อมาถึงก็เหวี่ยงทิ้งไว้ให้ไง
เหวี่ยงมาให้เขาก็กลัวเราก็กลัวเรากลัวเขาเขาก็กลัวเราเหมือนกันนะนาทีนี้นะคุณผู้ฟัง
เราก็กลัว ตอนเขามาส่งเนี่ยดูคนที่มาส่งเนี่ยใส่ถุงมือพลาสติกหน่อยไอคนเขาก็มองเราว่าคนรับอ่ะ มีอะไรป้องกันบ้าง
นะเรานี่ตอนนี้ของแพ็คมาทุกบ้านเป็นเหมือนกันไหม
ค่ะ
ต้องฉีดพ่นแอลกอฮอล์ก่อนนะฆ่าเชื้อ
อืม
ของพัสดุที่มาหน้าบ้านตอนนี้หลายขวดแล้วเนี่ยน้ำยาเนี่ยตั้งเอาไว้
ค่ะ ฟืดสีสักหน่อยเอา
เดี๋ยวดิฉันล้างแล้วคุณไม่ต้องมาฉีด ดิฉันเนี่ยต้องใช้ฟอร์มาลีนแล้ว
ถ้าใครอยากที่จะสั่งหอยลายอบแห้งเนี่ยนะคะ inbox เข้ามาได้เลยในเพจ FM99 กิน เที่ยว ช้อป อันนี้เราก็คือได้ช่วยผู้ผลิตด้วยก็คือช่วยๆกันไปเพราะว่าตอนนี้ผู้ผลิตเนี่ยซึ่งขายใช่คือขายที่
ขายไม่ค่อยได้ กำลังซื้อก็น้อย
ดูขายอยู่ที่ตลาดก็ไม่มีลูกค้า walk in เข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องขายออนไลน์
โหความกรอบอ่ะคุณผู้ฟังหอมด้วยอ่ะขอบอก
ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแบรนด์เพราะว่ากำลังคิดแบรนด์กันอยู่
นะ นาทีเนี้ยคุณต้องซื้อตอนนี้แหละ
นาที
ต้องซื้อตอนนี้
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าโควิดหายเนี่ยมันก็จะคือกลับไปราคา290 บาทตามเดิม
โอ้ย29เลยเหรอไอ้ยอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ขายเขาเรียกอะไร เหมือนกับแบบ โปรโมชั่นโอ้ยคิดตั้งนาน <laughs> คิดตั้งนานโปรโมชั่นมีโปรโมชั่นช่วงโควิด
โอ้ยน่าซื้อมากคุณผู้ฟัง
ค่ะ
200 บาทเนี่ย
ฮะ
คุณจอร์จบอกว่าแถวบ้านผมเขาเรียกว่าหอยซ่อนหา
คือนี้เดี๋ยวจะตั้งชื่อแบรนด์ว่าหอยอร่อยเหาะ
หอยอร่อยเพราะมาทางอากาศ
หอยอร่อยเหาะเพราะว่ามันอร่อยจริงๆแล้วมันก็เหาะมาคุณผู้ฟังอันนี้การันตีเลยเพราะว่าที่บ้านก็ซื้อแล้วก็ทานกับข้าวต้ม หลานสาวนี่2 ขวบกว่าเนี่ยให้เมื่อเช้าขยำข้าวกับปลาทู
ว้า
ตัวละ 50 บาทแล้วนะขยำข้าวกับปลาทูไม่ทาน พอบอกว่าเดี๋ยวคุณยายเอาหอยให้ทานหอยกรอบ กรอบกรอบกรอบ
เนี่ยกินกับแก๊กฮวยมีฟองได้เลยหรือโลหิตพระเจ้าเนี่ยได้เลยอ่ะคุณผู้ฟัง
อร่อยมาก ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอร่อยมาก
เน้นว่าคุ้มนะนาทีทองตอนนี้นะเพราะว่าเขาก็อยากขายอ่ะ
ค่ะ เขาก็อยากขายเราก็ช่วยใช่ค่ะเราก็ช่วยเขา
เขาอยากขาย นะถูกมาก
ช่วยกัน
ถ้าแบบนี้เรียกว่าถูกมาก
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครมีอะไรที่อยากจะให้เรา
ช่วยกัน
โปรมาเลยใช่ค่ะ
บอกมา อ๋อมีขนมด้วย นอกจากจะมีอันนี้แล้วนอกจากจะมีหอยลายอบแห้งนะคะต้องพูดช้าๆคุณผู้ฟัง
ค่ะ หอยลายอบแห้งหอยอร่อยเหาะ
หอยลายอบ หอยอร่อยเหาะนะคะยังมีขนมขบเคี้ยวที่น่ากิน
เขาเรียกอะไรนะ snack ป่ะ
อะไรคอนเฟลก
คอนเฟลก
เป็นคอนเฟลกอบแห้งนะคะแต่ที่มา special กว่านั้นคือ
mix cannabis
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 ก็รู้อยู่แล้วก็คือกัญชานั่นแหละ
ค่ะ
ตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์ขนมบราวนี่ที่ใส่กัญชาหรือว่านู่นนั่นนี่ที่ใส่กัญชาเนี่ยออกมาเยอะมากผลิตภัณฑ์ตอนนี้แต่นี่คือคอนเฟลก
ที่ ค่ะ เยอะมาก คอนเฟลก
เขาก็ส่งมาให้ดิฉันชิมเพราะว่าวันนั้นดิฉันสั่งไก่
ค่ะ
สเต็กตัวพ่อไปไก่ย่างจากร้านสเต็กตัวพ่อนะคะ สั่ง4ตัวใช่ไหม
สั่ง4 ตัว
น้องนัตตี้2ตัวแล้ว 2ตัว
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่งมาให้ในทั้งก็ได้ของแถมมาเป็นคอนเฟลก <laughs> cannabis cornflake ด้วย ยี่ห้อ Tree Tree ที่แปลว่าต้นไม้นะ ไม่ใช่ Tree ที่แปลว่า3นะ
ค่ะ
Three Kings นะคะ
Three Kings OG
OJ
OJ
อร่อยดีคุณผู้ฟัง
ค่ะ
คือดิฉันได้2ถุง เขาส่งมาให้ดิฉัน2ถุง มันหายไปอย่างรวดเร็วมากๆเลย1ถุง <laughs> หลานคว้าขึ้นห้องไปเลย
เอาจริงเหรอ
เขาเอาขึ้นไปกินเลย เขาบอก ที่นี่ช้าไม่ได้
เดี๋ยวดิฉันจะ inbox ไปสั่งมาให้
ได้ได้ได้
เดี๋ยว inbox ไปสั่งมาให้
ขายยังไงอะคะ ยังไม่รู้ราคา
ที่ inbox ไปซื้อไปขอปันเพราะเขาขายดีมากที่ inbox ไปปันเข้ามาเนี่ยก็คือ ถุงละ120 บาทคุณผู้ฟังคุณหญิงแก้ว
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่น
โปรโมชั่นอีกแล้วครับท่าน นาทีทองค่ะ
นาทีทองแท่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 งเขย่ากระดิ่งแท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 ่งเร่เข้ามาเร่เข้ามาคอนเฟลก
เร่เข้ามา
cannabis cornflake 3ถุง350ลดไป10 บาท
อ่ะนะก็ inbox เหมือนกัน
ค่ะ เดี๋ยวจะ inbox ไปสั่งมาให้ ค่ะ
นะคะ ของดีๆ แล้วอ่ะตีละครั้ง
เป็นธุรกิจของลูกเขยกับลูกสาวแม่ยายผู้ดีเลิศประเสริฐศรีมณีแสง เอามาช่วย
ทำ ทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเลยนะคะอ่ะดู SMS ของดิฉันบ้างคุณนิพนธ์ปืนโตบอกสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณแปม คุณกิ่งแก้วฟังทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็ท่านนี้บอกว่าเท่าที่ตามข่าว วัคซีนไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อแค่ช่วยให้ติดเชื้อแล้วอาการไม่รุนแรง
ค่ะ
ถูกต้อ
ถูกต้อง
ง
คือการที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปเนี่ยนะพูดก็พูดเหมือนกับเราเขาเรียกว่าใส่หมวกกันน็อกหรือว่าใส่เสื้อคลุมให้มันหนาแน่น ใส่เสื้อคลุมเราหนาวเราก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตถูกไหม
จ้ะ
เช่นเดียวกันอันนี้เราก็เหมือนเราใส่เสื้อคลุมแต่ไม่ได้หมายความว่าเราใส่เสื้อคลุมแล้วเราจะหายหนาวไปสักอย่างแค่บรรเทา
เอ๊ะทำไม กลายเป็นเสื้อคลุมอ่ะเมื่อกี้ดิฉันได้ยินเรื่องหมวกกันน็อกอยู่ดิ
จะง่ายๆเดี๋ยวฉันกำลังจะพูดบอกหรือบางคนก็เปรียบเทียบว่าการฉีดวัคซีนคือเหมือนกับการใส่หมวกกันน็อก
อือฮึ
คือไม่โดนเขาตีหัวแตก
ค่ะ
ขับรถไปล้ม
ล้ม
ก็ยังไม่บาดเจ็บเท่าไหร่แขนขาอาจจะถลอกแต่ว่าหัวไม่แตกมีคนเปรียบเทียบไว้อย่างนี้นะ
อือฮึ
ดิฉันก็ว่าจริงแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณฉีดวัคซีนแล้วโอ้โหคุณจะไปในพื้นที่เสี่ยงคุณจะไปสัมผัสกับ ไม่ได้
อืม
ท่านผู้กำกับก็ฉีดเข็มที่2แล้วก็ไปเจอผู้ที่มีความเสี่ยงสูงก็เลยไปติดเชื้อมา
ค่ะ ไม่ไอ้นั้นไม่เรียกเสี่ยงสูงแล้วคนคือไปเจอคนติดเชื้อที่ไม่รู้
ค่ะ คนติดเชื้อแหละ ค่ะ
นะคะ โดยที่เขาไม่ได้ติดไว้ที่หน้าผากว่าเขาเป็นแล้ว
แต่ว่าท่านผู้กำกับบอกว่าไม่มีอาการอะไรเลยนะมีแค่เป็นไข้เล็กน้อยแล้วก็ไม่เหนื่อยหอบไม่โน่นไม่นี่มันคือนี่ไงถึงบอกว่าอาการ
มีภูมิต้านทานไงเขาสร้างภูมิ
ใช่คือช่วยให้อาการไม่รุนแรง ท่านผู้กำกับให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เมื่อวานนี้กับนักข่าวบอกว่าคือแค่
นะ โชคดีนะ
พอเขารู้สึกตัวเขาเป็นไข้ไง ก็เลยไปหาหมอค่ะแล้วก็รีบเข้ารับการรักษา
ค่ะ นะต้องช่วยกันนาทีนี้เหมือนที่โฆษกสบคขอความร่วมมือนะคะ
ค่ะ
อยู่กับที่ให้มากที่สุดอย่าเคลื่อนย้ายไปไหน
นี่ อ่านนี้หรือยังคุณหญิงแก้ว4366บอกผมปักเข็มที่1มาแล้วครับซีโนแวคไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลยครับ
ยัง บอกนะ
หมอมือเบามากแถมสวยด้วยนั่นแค่วันแรกไม่สามารถริงได้เท่านั้นถ้ามีโอกาสฉีด
อันนั่น
โอ้โหจริงหงส
ทันทีเลย
ดิฉันก็ไปฉีดมาแล้วคุณกิ่งแก้วเมื่อวันที่
คุณ อ่ะ เล่าหน่อยเล่าหน่อย เล่าหน่อย
19 พฤษภาคมก็คือต้องไปฉีดเพราะว่าเราก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
อืม
เสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำไฮ
เดี๋ยวเขาพูดเรื่องโควิดอยู่
เอาเหรอเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำ
เออ อืม
เสร็จแล้วดิฉันก็ไปฉีด คือหลายคนอาจจะกลัวแต่บอกได้เลยว่าไม่ต้องกลัวมันไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเลยเดินเข้าไปนี่เขาก็จะให้เราเขียนชื่อมันก็มีตามขั้นตอนเขาเลยนะ
เออ
ที่เซ็นทรัลนี่บริการดีมากเลยเป็นของโรงกทมกรุงเทพมหานครแล้วก็ห้างเซ็นทรัลแล้วก็ของโรงพยาบาลรามาธิบดี
เหรอ ค่ะ อืม
กับสภาเลยนะสภาหอการค้าไทยร่วมกันเขาก็มีการจัดระบบระเบียบดีมากเลยคือไว
ค่ะ เออนี่ มีคนชมเรื่องการจัดการที่ไปฉีดในห้างมาเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคนแถวบ้านที่เขาอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก่อน
ดีมาก ค่ะ
ไอ้เราเนี่ยคือกลุ่ม60ขึ้นก็รอเปิดวันที่7 แต่คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วต้องเร่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาไปฉีดแล้วโรงพยาบาลนพรัตน์
ค่ะ
ร่วมกับห้างเดอะมอลล์บางกะปิ
อ่า
เขาไปฉีด
ค่ะ
เขาบอกการจัดการดีมากชื่นชมเลยนะเขาชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่
ดีมาก อันนี้ต้องชื่นชม ห้างก็ส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมด้วยแล้วก็ร่วมกับในส่วนเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็คือเข้าไปตามขั้นตอน
อืม
ก็ไปนั่งเขาก็จะบอกมาแถวหน้าขยับไปนั่นขยับคือมันจะสนุกตอนที่พอนั่งเก้าอี้ยังไม่เท่าไหร่เลยกำลังจะกดตึ้งเราขยับไปตามขั้นตอนปกติ
เออ อืม
แต่พอดิฉันเป็นคนที่ว่าทานข้าวไปวันนั้นเขาบอกให้ทานข้าวใช่ไหม
เขาบอกให้ทานข้าวนะคุณผู้ฟัง
ทานข้าวทานยาได้ตามปกติแต่ห้ามทานกาแฟทานชากาแฟไปห้ามทานให้ดื่มน้ำเยอะๆอันนี้ฉันก็ทำตามไปแต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเราทานหมูปิ้งไง
จ้ะ อืม ค่ะ ดันนะดัน
ไม่ใช่เราทานหมูปิ้ง
เออ
แล้วก็เคี้ยวไม่ละเอียดคือเป็นคนแบบนี้พอเคี้ยวไม่ละเอียดมัน
กินเร็วเกิน
ใช่ทานเร็วเกินแล้วก็เกิดอาการนิดหน่อยคือแน่นแบบว่าแน่นท้องเราก็บอกคุณหมอเขาบอกมียาแก้ย่อยมาไหมเอามีบอกเอาไปแอบไปเปิดหน้ากากเอายาใส่ปากเคี้ยวอ่ะโอเคผ่านไปได้ด้วยดี ก็ไปจนกระทั่งถึงการฉีดวัคซีนซึ่งดีมากเลยคือระบบนะหมายถึงว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือ
อ่า ใช่ใช่เขาบอกจัดระบบดี
ไม่มีวุ่นวายไม่มีที่จะแบบโน่นนี่นั่นเลยเสร็จ
อืม
ก็มาให้พักรออาการก็จะมีคุณหมอ
สังเกตอาการครึ่งชั่วโมงหลังจากฉีดอ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็ดิฉัน ก็มีข้อสงสัยดิฉันก็เลยถามคุณหมอสาวสวยโรงพยาบาลรามาซึ่งเขาก็จะมาอธิบายว่า1 2 3 4คืออะไรการฉีดวัคซีนแล้วโน่นนี่นั่นก็ดีมากคือให้ความรู้กับคนที่ฉีดแล้วมีอาการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็นั่งรอดูอาการ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ดิฉันก็ถามคุณหมอว่า ถ้าเราฉีดวัคซีนซีโนแวค2เข็มแล้วเราจะสามารถไปฉีดวัคซีน
ตัวอื่น
แบรนด์อื่นได้หรือไม่คุณหมอ
ได้ 6 เดือนไปแล้ว
ใช่คุณหมอก็เดินเข้ามาใกล้เลยพอมาถึงคือเขาเดินมานะตอนแรกเขาอยู่ไกลเดินเข้ามาถึง
อืม
พี่แมสสวยค่ะ โอ้พี่แมทสวยจังอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสวยน้อยกว่าคุณหมอนิดนึงคุณหมอน่ารักมาก
เออ อ่าฮะ อืม
คุณหมอบอกว่าทำได้หลังจากที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคไปแล้วประมาณ6 เดือน
6 เดือนอ่า
เพราะว่า ถ้าคุณฉีดซีโนแวคเนี่ยถ้าบางท่านที่ไม่มีภารกิจที่ต้องไปต่างประเทศ
ยังไม่ได้
ต้องฉีดตัวอื่นด้วยเพราะว่าซีโนแวคในไลน์
ตัวอื่นก่อน แต่นี่คืออย่างที่บอกไงวัคซีนที่ดีที่สุดคือได้รับเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นคนกลุ่มเสี่ยงตอนนี้เขาก็ทยอยฉีดกันไปแต่เท่าที่ถามมา
ใช่ ใช่ค่ะก็ทยอย
side effect แทบจะไม่มีเลยมีคนนี้คนเดียวที่ดิฉันโทรติดต่อไม่ได้ทำเอาดิฉันเป็นห่วงเปล่าพี่ฉีดแล้วพี่หลับ <laughs> ง่วงนอนหลับยาวเลยแบบหลับดีมาก
โอ้โห ง่วง บางคนปวดหัวลูกสาวไปฉีดมาก็ปวดหัวเพื่อนร่วมงานที่ไปฉีดมาก็จะปวดศีรษะแต่เขาบอกให้ทานพาราแค่นั้นเองนี่มันคือร่างกาย
แค่นั้นเอง แต่ละคน
ตอบสนอง กับการมีวัคซีนเข้าไปโอ้โหแต่เรื่องง่วงนี่ชอบเลยนะ
โอ้โหหลับถึงฉันโทรติดต่อไม่ได้เลยอ่ะโอ้
นี่ถ้าเข็ม2มานี่จะขออาการเดิมได้ไหม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะคุณผู้ฟังเดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ
กิน เที่ยว ช้อป ดำเนินรายการโดยกิ่งแก้วเภตราและฐิตาภาทรงเผ่า
สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บ กับ JIB ออนไลน์ช็อปสินค้าไอทีง่ายๆ ตลอด 24 ชั่วโมง ส่งด่วนภายใน 3 ชั่วโมงทันที เมื่อซื้อครบ 3,000 บาท